สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆ จากสวนทุเรียนในจังหวัดชุมพรนะครับพื้นที่อำเภอหลังสวนและพื้นที่ใกล้เคียงครับ วันนี้มาแนะนำแนวทางครับสำหรับทุเรียนใหญ่ที่ หลายส่วนก็มีดอกแล้วหลายส่วนก็ไม่มีแม้แต่ดอกเดียวนะครับวันนี้ก็มาแนะนำแนวทางครับ ทางใบก็สะสมอาหารปกติครับ หยุดมั่งผ่อนมั่งครับแล้วแต่ความสะดวกของแต่ละส่วนครับ เรื่องน้ำสำคัญมากครับ ปีนี้เพื่อนๆลงประเด็นหมาครับ ไอ้ปากก็พูดว่ากักโซกนะครับ แต่ไม่เลยครับ ให้น้ำมันตลอดครับ วันเว้นวันบางส่วนให้ถึงยี่สิบนาทีนะครับ ถึงผมถามเลยนะครับว่า แล้วเราจะถอนคำว่ากักโซกทำไรในเมื่อเราไม่ทำให้ทุเรียนเครียด การอดน้ำก็คือปัจจัยหนึ่งในการทำให้ทุเรียนเครียดนะครับ ถ้าเราไปส่งเสริมให้เขานะครับ ไปรดน้ำให้เขาเท่ากับ เขาบายใจครับ ก็บายใจแล้วก็จะออกยอดครับ ก็ไม่เครียดนะครับ ผมก็เลยเปลี่ยนแนวทางมาหนังตบทวนอยู่ดูนะครับ ในเมื่อดินในโคนยังเปียก แล้วมันจะออกดอกได้หรือครับ ทุเรียนใหญ่เนี่ย ปิดอ้วครับเพื่อนๆเชื่อผมดู ปิดอ้วน้ำครับ อย่าไปให้น้ำครับ ผมกักมาสิบวันรอบนี้ครับ ช่วงนี้ลมยก สิบวันนะครับ ดูครับ ใหญ่นะครับไม่ใช่ทุเรียนเล็กนะครับดูครับ มีดอกรุ่นผีด้วยครับ เคยให้น้ำวันเว้นวันยี่สิบนาทีมาครับไม่เห็นดอกเลยครับรุ่นน้องไม่ตาม แต่พอเริ่มปิดอ้วนะครับ ดอกรุ่นน้องตามมาเต็มครับ เพื่อนๆลองดูครับ ผมใต้ไม่เห็นนะครับ แต่รับผมไม่คุณภาพไม่ดีนะครับแต่ว่าก็เห็นเห็นบางนะครับนั่นที่ที่กลุ่มเรื่องๆนั่นนะครับดอก ดอกทั้งหมดเลยครับ ว่า มันซูมลำบากครับ มันสูง ครับเพื่อนๆลองเอาไปทำดูครับแนวทางนี้ อย่าไปใจดีให้น้ำครับอดน้ำไปครับ